ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนมิถุนายนอย่างเป็นทางการค่ะ เชื่อว่าหลายๆบ้านกำลังรอเดือนนี้อยู่เลย และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ คุณสมบัติเบื้องต้นเลยนะคะ เด็กเนี่ยจะต้องเกิดหลังวันที่ หนึ่ง ตุลาห้าแปด สัญชาติไทยเท่านั้น พ่อหรือแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยต้องมีสัญชาติไทยค่ะ และข้อต่อมาเลยนะ ก็คือรายได้ต่อคนต่อปีต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะในการยื่นเนี่ยมีดรหนึ่ง ดรสอง สองอย่างเนี้ยขอที่ทำการได้ค่ะ ต่อมาเลยคือบัตรประชาชนของผู้ปกครอง สูติบัตรของเด็ก แล้วก็สมุดออมทรัพย์ค่ะ แต่สำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วแต่ยังไม่ได้เช็คสิทธิ์ไปฟังการเช็คสิทธิ์กันค่ะ ใครที่ยังไม่เคยได้รับเงินนะคะ และอยากตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะ ก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์นี่เลยค่ะ ซี เอส จี เช็ค ดอท ดี ซี วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะคะ เราก็จะกรอกเลขประจำตัวประชาชนของผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็เลขประจำตัวประชาชนของลูกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เลยค่ะ ก็คือจะบอกสถานะล่าสุดของเรานะคะว่าเราได้รหัสอะไร แล้วก็ความหมายของรหัสนั้นคืออะไร ถ้ายังติดปัญหาก็แก้ตามที่เขาแนะนำ แต่ถ้าบอกว่าเราจะได้รอบถัดไปก็รอได้เลยค่ะ